สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ที่เราเห็นอยู่ในภาพนะคะก็คือยอดพระเศียรของพระพุทธรูปค่ะ ซึ่งวันที่เราไปสักการะที่วัดนี้นะคะเผอิญมีพิธีพอดีแล้วก็ชาวบ้านได้เชิญชวนพวกเราขึ้นไปทำบุญแล้วก็ปิดทองที่ยอดพระเศียรด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะ แล้วที่เมื่อสักครู่สังเกตเห็นรูปหล่อนะคะ ก็คือหลวงปู่เฟื่องค่ะ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ในบนดบนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่สมควรแก่การมาสักการะของวัดนี้ค่ะ และวัดนี้ก็คือวัดสรรพยาวัฒนารามอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ สำหรับประวัติของวัดสรรพยาวัฒนารามนะคะ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดประจำชุมชนเล็กๆ ใกล้ตลาดริมน้ำสรรพยานะคะ และจุดเด่นของวัดนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปที่สร้างเพื่อระลึกถึงวันถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้าค่ะ หลังดับขันไปแล้ว 7 วันนะคะ เพื่อจะบอกว่าการดับขันไม่ว่าไม่มีผู้ใดเนี่ยหนีพ้นตลอดมีชีวิตก็ควรเร่งสะสมบุญทำความดี ที่สังเกตเห็นนะคะก็คือเป็นพระพุทธรูปนอนโลงค่ะ แล้วก็จะมีกระจกอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งทำให้เรามองเห็นชัดด้วยค่ะ ส่วนตรงด้านหลังนะคะ สังเกตดูที่โลงศพนะคะ จะมีเท้ายื่นออกมานะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าให้สาธุสิทธิ์นะคะ สักการะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ ถามว่าพระพุทธรูปนอนโลงนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วิหารนะคะ ซึ่งเรียกว่าวิหารน้อย ซึ่งเป็นวิหารโบราณนะคะ ภาพที่เห็นด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพเหมือนเป็นภาพปูนปั้นที่อยู่ตรงวิหารค่ะ และนี่ก็คือภาพวิหารน้อยค่ะ เราย้อนมาฟังประวัติของวัดสรรพยาวัฒนารามกันอีกนิดนึงนะคะ วัดนี้นะคะเดิมชื่อว่าวัดเสาธงหินค่ะ ภายหลังเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสรรพยาวัฒนารามเนี่ย เพราะว่าเปลี่ยนตามอำเภอสรรพยานะคะ แล้วก็มีอดีตเกจิชื่อดังก็คือหลวงปู่เฟื่องธรรม โชตินะคะ ภาพของหลวงปู่เฟื่องนะคะ จะอยู่ที่ตอนต้นของคลิปเลยเนาะที่จะมีพระเศียรอยู่ด้วย แล้วส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนบริเวณรอบๆบริเวณวัดค่ะ วิหารน้อยที่เมื่อกี้เราพาไปดูพระพุทธรูปนอนโลงนะคะ ก็คือเป็นวิหารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วนะคะ นี่ค่ะภาพ อีกมุมหนึ่งนะคะของวัดค่ะ สิ่งที่ประทับใจมากของทริปวันนั้นนะคะ ก็คือพอเราไปถึงเนี่ย ชาวบ้านก็รีบวิ่งมาเรียกเราขึ้นไปปิดทองพระเศียรเลย แล้วก็ชวนทำบุญนะคะ แล้วก็อธิบายเรื่องราวของวัดให้เราฟัง แล้วก็พาเราเข้าไปที่วิหารน้อยด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราได้ถ่ายภาพ ข้อมูลของวิหารน้อยมาเผื่อเพื่อนๆสนใจสามารถอ่านได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ